ดีพร้อมเปิดผลสำเร็จการพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะ ปั้นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม และอวดผลสำเร็จตลอด เจ็ด รุ่น สามารถยกระดับผู้ประกอบการสู่นักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมกว่า หกร้อย กิจการ สร้างมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท พร้อมมอบรางวัลสุดยอด ซี อี โอ Best of the Best ห้า ผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมนะครับจัดทำโครงการปั้นธุรกิจเกษตรขึ้นมานะครับแล้วเราใช้ชื่อว่า Genius Academy ซึ่งโครงการนี้ครับทำมาแล้ว หก ปี ปีนี้ปีที่ เจ็ด นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Genius the Legend เป็นธีมธีมนึงนะครับที่เราได้ดึงเอา ซี อี โอ ของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงทั้งหมด สิบสาม ท่านนะครับมาถ่ายทอดประสบการณ์และองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เป้าหมายทั้งหมดที่เราทำนะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมดรณัฐพลรังสิตพลนะครับก็คือจะทำอย่างไรให้ภาคอุตสาหกรรมได้อยู่คู่กับชุมชน
เกษตรอุตสาหกรรมเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย เพราะเกษตรอุตสาหกรรมเป็นการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาช่วยพัฒนาการเกษตรของไทย ให้เป็น smart farmer และนำองค์ความรู้ด้านธุรกิจอุตสาหกรรม มาพัฒนาสู่การเป็นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมค่ะ